สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านทับม่าน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านเจ้า
ผมก็ได้มาประชุมกับท่านผู้ใหญ่นะครับเนาะ
เรียนประธานเนาะ คณะกรรมการครับ พี่น้องบ้านเฮา ก็คือไผ่ตอนนั้นที่เฮาได้ปลูกมา มันก็ถึงเวลาที่เฮาจะต้องตัดมาขาย ราคาในตี้ท้องตลาดเนี่ย ถ้าเป็นเม็ดก็ 3 เม็ดตก 6 บาท มันก็จะอู้ฟังว่า ทำในลักษณะใด ไผ่เนี่ยจะได้ให้มันมีก้าเนาะ ก็ช่วยๆ อู้กันไป มีผู้ช่วยลินดาเนาะ ที่คอยได้ประชุมมา
สำหรับการแปรรูปไผ่เนาะ ทีนี้เฮาก็เอาผลิตภัณฑ์ไผ่ที่มีในบ้านเฮาเนี่ย มาคิดมาออกแบบจากการที่เฮาไปศึกษาดูงาน ทำเป็นโต๊ะ เป็นไม้ เป็นอะหยัง ก็เอาไปขายครับ เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ
ขายมาแพ้ ได้หลายหมื่นเลย เดี๋ยวนี้นะ
แต่ก่อนนั้นแม่ปลูกข้าวโพดหมดในนี่ลูก หมู่นี้นะ ข้าวโพดเต็มหมด แล้วก็พอดีว่ามันดินมันโปดลงมา ดินโปดลงมาก็พอดีก็จวนชาวบ้านกันมาปลูกสัก ปลูกพ่องปลูกนั่น อันมะม่วงหิมพานต์ แล้วนี่ปลูกยาง
พอปลูกข้าวโพดไปถึงริมห้วย เฮาปลูกเฮาต้องลงทุนเจี้ย ยา ปุ๋ย ถ้าเฮาเก็บปั๊บหันหลังมาเหลือแต่ขี้ดิน จะบ่เหลือหยัง แต่ต้นทุนสูง กำไรมีน้อย ข้าวโพด
ก็ในพื้นที่ของบ้านทับม่าน ส่วนมากอาชีพของเกษตรกรส่วนมากจะทำไร่ข้าวโพด ยางพารา ก็มีหน่วยงานมาสนับสนุนเรื่องของการปลูกไผ่ เลยชวนชาวบ้านเขาปลูก ชาวบ้านก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ พอดีช่วงหลังนี้มีสำนักงานเกษตรมาสนับสนุนให้ไปอบรม ไปดูสถานที่ ไปดูการแปรรูป เริ่มมีคุณค่าขึ้น แล้วก็หาตลาดให้ไผ่ปลูกไว้มีอาชีพเสริม มีรายได้ แล้วก็ต้นทุนก็ต่ำ การดูแลก็ไม่ยาก
ปุ่นปลูกไผ่นะลูกเนอะปุ่นปลูก สางมนเดี๋ยวนี้ก็ เศรษฐกิจก็ดีขึ้นมาแล้วแม่ก็เลยยั่งข้าวโพดเลยแม่บ่ไหวละ3-4 ปีก็แม่ก็ตัดขายได้เลย
คือความโดดเด่นของ ไผ่เนาะหนึ่งได้กินนอสอง ใบก็ได้ใจ สามลำต้นเขาก็ได้ขาย คือที่ป่อปลูกมาเนาะแต่ก่อนป่อปลูกข้าวโพดไปถึงริมห้วยณเดี๋ยวนี้ป่อปลูกยางปลูกไผ่ หิมสวนป่อในบ่มีการซ่าล่างละหนึ่งคือจะยึดสอง น้ำปลาไหลหลากในให้ป่อบ่มีเลย และป่อจะบ่เผามานี่10 กว่าปีป่อบ่เผาป่าเพราะป่อปลูกต้นไม้ละ ที่ดินป่อกลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือน มาเก่า
ดีดีแต่เนาะจ้ะเพราะว่าถ้าเขาปลูกไผ่ปุ๊บ ก่อนนี่ ห้วยนี่น้ำไหลน้อยเดียวนะลูก ไหลน้อยเดียวพอดีแม่ปลูกไผ่ปลูกยางเดี๋ยวนี้น้ำไหลอุดมสมบูรณ์ดีจ้ะห้วยในห้วยนี่จ้ะ
ค่ะสำหรับบ้านทับม่านนะคะ ก็คือในอดีต เขาจะมีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของเขาหัวโล้นนะคะเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะ พอปลูกข้าวโพดนานไปนะคะ ก็เกิด ปัญหาดินเสื่อมโทรมนะคะ ปัญหาในเรื่องของสารเคมีนะคะ ที่สะสมที่ชะล้างลงไปสู่ลำน้ำเราจึงได้มีการส่งเสริมนะคะในเรื่องของไผ่นะคะ ให้เกษตรกรบ้านท่าม่านนะคะลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลงนะคะ อีกอย่างคือไผ่นะคะ เป็นพืชที่โตเร็วนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปีนะคะ ก็สามารถที่จะฟื้นฟูนะคะ สภาพธรรมชาติ ปรับปรุงโครงสร้างของดินนะคะ ให้คืนกลับมาได้นะคะ
ว่าแล้ว ตอนนี้เราตามพี่กุ้งนักวิชาการเข้าไปติดตามผลงานการส่งเสริมการปลูกไผ่ที่บ้านทับม่านอำเภอนาน้อยกันเลยครับ
สวัสดีครับ สมาชิกแปลงใหญ่แปลงทุกคนครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
จะนั่งกันครับ
เป็นไงบ้าง
วันนี้เขาดีอกดีใจมีหน่วยงานราชการนะครับได้เข้ามาเขาผมขอแนะนำให้รู้จักกันเนาะผมในท่านเกษตรอำเภอนะครับ มีปีเลี้ยงนะครับปีกุ้งจากพืชสวนน่านนะครับเพื่อจะมาสอบถามที่เขาปลูกไผ่ไปแต่เหมือนนะมันเป็นจะแด่ไม้แด่ห้องนะครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
แล้วเป็นได้พ้องครับตอนนี้ มันจะเข้าหน้าแล้งแล้วเนาะไผ่ที่เขาปลูกกันเนี่ยโอ้โหว่าการเจริญเติบโตเป็นจะได้กันพ้องนะครับของแต่ละคน แล้วหมู่เขาเนี่ยสมาชิกทุกคนเนี่ยได้ มีการเตรียมการในการบรรเทาไฟแล้ง ไว้พ่องก็ครับอย่าง
มันคือเป็นปัญหาตอนที่นะคะ ตอนแรกเปิ้นสนับสนุนแล้วเปิ้นว่าเปิ้นจะมีระบบน้ำมาฮื้อสรุปแล้วตอนสุดท้ายมาได้แต่กล้ามาแล้วระบบน้ำมันบ่มีล่ะปัญหาคือว่าถ้าเฮาจะปลูกอย่างทุกอย่างถ้ามันบ่มีน้ำมันบ่รอดนะคะ
อืมครับ
น้ำมันก็ต้องเป็นปัจจัยตัวเองนะคะ
คือตอนนี้นะ ที่ใกล้ตัวที่สุดเนาะ ตอนนี้ข้าวโพดข้าวเราก็เก็บเกี่ยวแล้วเนาะเศษวัชพืชในสวนเนี่ยถ้าเอา ได้หญ้าอย่างเรียบร้อยปุ๊บครับเราสามารถเอามาโป๊กโคนเพื่อรักษาความชื้นได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะมันจะทำให้การเจริญเติบโตของมันเนี่ยได้ต่อเนื่องอย่างน้อยนึงนะครับกว่าฝนจะมาเพราะฉะนั้นนะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปรณรงค์กันหรือว่าช่วยกันทำของตัวเก่าใช่ลดการเผาตัว
ลดการเผา ลดการเผาและน้ำ
เอาวัสดุ
คลุมดินไว้
ใช่ครับเอามาโป๊กโคนเอาไว้
วันนี้คืออยากมาติดตามว่างานของเฮาที่ส่งเสริมไปแล้วค่ะเป็นจะได้ผองคะ
โอ
มีปัญหาอย่างผองก็คะ
้ ตอนหลังๆนี่ด้วงมันกินหน่อไม้นะ
อ๋อถ้าในเรื่องของด้วงนะคะก็ มันเป็นปัญหานะคะคือเป็นศัตรูนะคะที่สำคัญของนอเลยเพราะว่าธรรมชาตินะคะว่า
อ่า
นออันด้วงมันกินนออยู่แล้วนะคะที่นี่ก็คือมันจะ อันดับแรกนะคะที่เขาจะกำจัดมันคือเขา กำจัดด้วยการ วิธีกดนะคะคือใจมือนะคะ ทำร้ายมันโดยตรงนะคะอาจจะเอาน้ำมาเป็นอาหารให้เขาก็ได้นะคะเนาะ
วันนี้ครับเป็นวันดีนะครับที่ได้มาเขาปลูกมาหลายผ้าหลายปีแล้ว สวนเขาก็เริ่มไผ่ก็เริ่มใหญ่แล้ววันนี้ผมจะป้าท่านเกษตรอำเภอ ปีกุ้งพืชสวนน่านที่เพิ่นได้ส่งเสริมมาหลายปีแล้วจะไปพายปอแป้งใหญ่ๆนะครับวันนี้มีออเดอร์มาเชิญครับเนาะเดี๋ยว
ครับผม
เจ้า
กี่ข้าวกินน้ำเดี๋ยวอย่าปาไปนะครับ
ครับครับ
เจ้า
ไปที่แปลงที่เราจะไปดูแปลงไผ่กันนะที่ลำห้วย
อ่า
พื้นที่ที่เราจะไปดูมีแปลงสวนยางมีแปลงข้าวโพดแล้วก็จะมีแปลงไผ่แปลงใหญ่นี่มันเป็นแปลงรวมของทั้งหมู่บ้านแปลงหนึ่งก็มี15ไร่10ไร่แต่แปลงของผู้ใหญ่มี15ไร่ที่เราจะไปดูนี่นะ
ที่นี่ติกี้เจ้าหันเนาะหันปลูกข้าวโพดกันหลายค่ะอันนี้ของปอผู้ใหญ่นี่ทั้งหมดในกี่ไร่อะคะ
ของผู้ใหญ่นี่15ไร่แต่ก่อนก็แยกข้าวโพดด้วยกันนะ
ค่ะ พื้นที่เดิมนี่คือทั้งหมดในกี่ไร่อะคะที่ก่อนที่จะมาปรับมาเปลี่ยนการปลูกไผ่นี่ค่ะ
25ไร่
25ไร่คือตอนนี้เขาปรับมาเป็นปลูกไผ่เหีย
15
15ไร่
เหลืออย่าง 10ไร่
เหลือ 10 เหลือ10ให้น้องเบาปลูกยางพาราล่านี่ของแม่เบียบนี่แต่ก่อนนี่กับปลูกข้าวโพดเนาะกับเหมือนเดียวกันเนาะมันซาล่างลงแม่เบียบกับปั๊บมาปลูกเป็นยางแล้วนี่ก็เข้าพื้นที่
เหลือ 10 ค่ะ ค่ะ
สร้างป่าสร้างรายได้ละปีหน้านี้ได้โครงการไผ่มาเป็นจะปลูกไผ่เต็มหมดเลยหมู่นี่นะ
ที่นี่พอปลูกไผ่มาแล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงจะได้ของคะ
การเปลี่ยนแปลงมองเห็นได้ชัดเลยว่าตอนเขาย่าข้าวโพดเนี่ยหนึ่งเขาใจแรงงานของเขามากเลยแล้วเขาต้องไปเสี่ยงกับยาพ่น 2-3 รอบบางทีต้นทุนเขาหนัก พอเขาสรุปรายจ่ายมา ได้นิดเดียวเขาก็เลยว่า หันมาลองมา เลี้ยงไผ่นี่ดู ก็ดูแล้วต้นทุนมันน้อยเนาะแล้วเขาได้รับการสนับสนุนมาเห็นกับพี่ละมันก็พอปลูกมาใหญ่ปุ๊บก็แค่เขาใจแรงงานตัดเนี่ยถ้าเขามาตัดเขาจ้างเขาเขาก็ยังเป็นของเขานี่เขาก็ยังมีรายได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ตอนที่ผู้ใหญ่เนี่ยทำมานี่นี่เฉลี่ยได้นี่
ได้เลย
อย่างน้อยๆนี่ก่อหนึ่ง บ่ลด300 บาท
ครับนี่ครับ ไผ่ที่พร้อมที่จะตัดแล้วครับ 3 ปีขึ้นไปนะครับก่อนนี้นะครับ
การตัดไผ่นะคะอันดับแรกคือเราต้องเลือกลำไผ่ที่เราจะตัดนะคะต้องเป็นไผ่ที่มีอายุ 3 ปีขึ้นไปนะคะทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็การตัดนะคะจะต้องตัดที่โคนนะคะเพื่อที่จะให้1คือเป็นการบริหารจัดการด้วยแล้วก็2ก็คือเพื่อให้หน่อไม้ขึ้นมาได้ง่ายแล้วก็มีลักษณะที่ใหญ่ลำจะได้ตรงกอจะได้สวยงามค่ะ3 ปีนะคะพื้นที่ของบ้านทับม่านนะคะกลายเป็นสีเขียวขึ้นนะคะจากสภาพที่เป็นภูเขาหัวโล้นนะคะชีวิตประจำวันเขาก็ดีขึ้นนะคะเขาก็มีหน่อไม้บริโภคนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพเขาก็ดีขึ้นมาเพราะว่าไผ่เนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกของเรานะคะซึ่งเพิ่มได้มากกว่าไม้ป่าชนิดอื่นๆด้วยซ้ำไปนะคะ